เฮ้ย ไอ้ บนนี้นี่หลังเลิกงานนี่ สวยดีเหมือนกันนะ แม่งใช่ว่ะ เดี๋ยวเราไปหาพวกแบบต้นไม้มาเติมดีกว่า ดีป่ะ
อ๋อ
เออแล้ว ไอ้ผู้ชายวันนี้นี่ใครวะ
ลูกชายของนิวัฒน์อาตยสกุลน่ะ เป็นก๊วนเดียวกันกับพวกเปี่ยมยศ
เหมือนเคยเห็นในข่าวบ่อยๆป่ะ
จบนอก รวย หน้าตาก็ดี มีน้องสาวคนหนึ่งชื่อว่าเดือนไหมอ่ะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับฮีรันด้วย
นี่ ถามจริงมึงมีแบบ ใจแป้วอะไรบ้างไหมวะ
ไม่ แต่ก็ไม่ชอบ ไม่ชอบมากเลยด้วย เฮ้ย
ฮะ
พี่ลองเปิดไฟนี้ให้หน่อยดิ
ได้แป๊บนึง อ้าวพร้อมนะ
เอาเลย
1 2 3โอ้โห เฮ้ยใช้ได้นี่หว่า
ฮัลโหลล่า
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย ล่า วันนี้มาทำอะไรแถวนี้ แล้วกาดไลน์ไปทำไมไม่อ่าน
พอดีวันนี้มันยุ่งๆอ่ะ กะช่วยเดินมาที่หน้าต่างหน่อยสิ
ล่ารู้ได้ไงว่าห้องกาดติดหน้าต่าง
พอเดินมาถึงหน้าต่างแล้วอ่ะ มองมาที่ทางซ้ายนะ ฝั่งถนน มองยัง
มองแล้ว
เอาโอเคนะ1 2 3
ถ้าเธอยังไหว จับมือฉันไว้เธอพร้อมเดินไปกับฉัน โปรดอย่าหมดหวังในตัวฉันได้ไหมทางที่ยังต้องผ่านมันคงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม
เห็นล่าปะ
โอ้อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า
ใต้หล้า
เห็นล่าไหม
เห็นชัดมาก
อดทนไว้นะ ไม่ว่าอะไรจะเป็นยังไง ล่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็กำลังทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เราได้อยู่ด้วยกันด้วย เพราะงั้น การอดทนไว้นะ
ถ้าเธอยังไหว จับมือฉันไว้เธอพร้อมเดินไปกับฉัน โปรดอย่าหมดหวังในตัวฉันได้ไหมทางที่ยังต้องผ่านมันคงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า